สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ทุกคน วันนี้พบกับครูอีกแล้วนะครับในวิชาภาษาไทย นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำที่มีตัวการันต์นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หมายทัณฑฆาตนะครับหมายถึงเครื่องหมายสำหรับค่าตัวพยัญชนะที่ไม่ต้องการออกเสียงนะครับโดย ถ้าเมื่อใดที่มีตัวพยัญชนะและเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบนจะเรียกว่าตัวการันนั่นเองครับ และคำส่วนมากที่มีตัวการันนะครับจะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเช่นภาษาอังกฤษและบาลีสันสกฤตนั่นเองครับ และคำที่มีตัวการันนะครับสามารถแบ่งออกเป็น3ลักษณะ มีลักษณะอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลย ลักษณะที่1นะครับคือคำที่มีตัวการันตัวเดียวนะครับมักจะอยู่ท้ายคำหลังตัวสะกดเช่นคำว่า สง อ่านว่าสง สิง อ่านว่าสิง อง อ่านว่าอง ศิลอ่านว่าศิล มโนราอ่านว่ามโนรานั่นเองครับ แต่จะมีบางคำนะครับที่มาจากภาษาต่างประเทศที่มีตัวการันอยู่กลางคำเช่นคำว่าช็อกและคำว่าฟอร์มนั่นเองครับ ต่อมานะครับจะเป็นลักษณะที่2เป็นคำที่มีตัวการัน2ตัวมักอยู่ท้ายคำหลังตัวสะกดเหมือนเดิมนะครับเช่นคำว่าคณิตศาสตร์นักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่าศาสตร์ใช่ไหมครับจะมีตัวสอเสือเป็นตัวสะกดและมีตัวตอเต่ารอเรือและมีเครื่องหมายคันธคาตกำกับอยู่ด้านบนเราจึงเรียกว่าคำที่มีตัวการัน2ตัวนั่นเอง ทีนี้เรามาอ่านตัวอย่างคำไปพร้อมกันนะครับเช่นคำว่าคณิตศาสตร์อ่านว่าคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์อ่านว่าวิทยาศาสตร์ รูปลักษณ์อ่านว่ารูปลักษณ์ ประวัติศาสตร์อ่านว่าประวัติศาสตร์ มนุษยศาสตร์อ่านว่ามนุษยศาสตร์ ทีนี้นักเรียนมาดูลักษณะสุดท้ายนะครับก็คือคำที่มีตัวการันโดยมีสระประสมอยู่นั่นเอง ซึ่งเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะและสระที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเองครับเช่นคำว่าเผ่าพันธุ์อ่านว่าเผ่าพันธุ์ ศักดิ์สิทธิ์อ่านว่าศักดิ์สิทธิ์ กาฬสินธุ์อ่านว่ากาฬสินธุ์ ต้นโพอ่านว่าต้นโพ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคำที่มีตัวการันต์ทั้ง 3 ลักษณะ โดยลักษณะที่ 1 นั้นเป็นคำที่มีตัวการันต์โดยมีพยัญชนะ 1 ตัว และลักษณะที่ 2 เป็นคำที่มีตัวการันต์โดยมีพยัญชนะ 2 ตัว และลักษณะที่ 3 คำที่มีตัวการันต์โดยมีสระผสมอยู่นั่นเอง ทีนี้เมื่อนักเรียนได้เข้าใจแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ